โอ้ยนั่งเย็นสบายโอ้โห
ไม่มีใครมาทำอะไรเลย
เย็นแม่มึงสินี่แน่ เฮ้ยไอสัตว์รถเข็นล่วงเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรไหมไอสัตว์เอ้ยโอ้โหกูทำรถเข็นล่วงถึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โห
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนเฮ้ยมีดอยู่ไหนวะแม่มีดอยู่ไหนแม่รู้ไหม
ไอสัตว์ปากมาก
โอ้ไอ้
นี่
ใครทำอะไรกูโอ้
ไอสัตว์ เฮ้ยนี่แน่ นี่
เอ้ยมึง กูเครียดอยู่มึงจะมึงตัดไม้ตัดไอ้เหี้ย
ไอสัตว์อย่าตัดไม้ทำลายป่ามึงไปเลย
ไอ้ เออ
ไอสัตว์นี่กูดึงครั้งเดียวนี่แขนถึงก็หลุดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้สวัสดีค่ะวันนี้หนูแค่มาเก็บจีสติงนะหนูมาดีนะคะอย่าทำร้ายอะไรหนูเลยนะคะ
มึงมาเก็บจีสติงในถิ่นของกูงั้นเหรอไอ
ว่าแต่ มึงเป็นใครครับ
สัตว์มึงรู้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามึงเก็บสติง
นั่นมึงคิดจะทำอะไรอ่ะ
จีสติงในถิ่นกู
เฮ้ยมึงทำอะไรนะบอกกูดิ
พูดมากน่ารำคาญไอสัตว์
เออ
โอเคมันตายแล้วกูเดินเข้าบ้านอย่างสบายใจ
เฮ้ยข้างนอกเนี่ยมีใครจะอาบน้ำกับฉันบ้างไหมฮะ ข้างในนี้ยังมีที่ว่างอยู่นะจ๊ะ
กูไม่ใช่เกย์ไอสัตว์เอ้ยกูไม่อยากอาบน้ำกับมึง
เออ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่เกย์ก็ไม่เป็นไรโอ้ยอย่าฆ่าหนูเลยหนูเป็นเกย์เยอะ
ไอสัตว์
เอ้ยเอ้ยโอ้โหหัวอย่าบีบอย่าบีบอย่าบีบเอ
ไอสัตว์แม่งเอ้ยน่ารำคาญบีบหน้าแม่งไอสัตว์เอ้ย ดันโคตร้เบอร์เลยสัตว์ตาเป็นสปริงควายเอ้ย
ย โอ้โหนี่มันโซดาเบียร์สิงในตำนาน
สัตว์กินไม่ยอมแบ่งกูเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่แย่งอย่าแย่งเออ
กินไม่แบ่งกูมึงกินไม่แบ่งกู ไม่แบ่งกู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 ให้ไหมนี่
เอา กูไม่ให้มึง
สัตว์กูเห็นแล้วกูอยากกินไอสัตว์มึงไม่ให้กูกินมึงต้องโดนแบบนี้
ทำกูถึงขนาดนี้ ศพหายไปไหนเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยกูอยู่นี่มึงไม่ต้องอันนั้นเลยนะอีตุ๊ด
เอ้ย เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
นี่แน่
เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ยดำช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยดำไม่ได้ยินมึงหรอกไอ้สัตว์เอ้ยนี่ขอจับนมหน่อยดิ โอ้โหนมแม่งเล็กว่ะไอ้สัตว์โอ้ยมือกูยังใหญ่กว่าไอ้สัตว์อย่ากรีดอย่ากรีดเอาไม่ให้กูจับให้ไหมเนี่ยจับหน้ากูเนี่ยฮะมึงไม่ให้กูจับใช่ไหมมึงต้องเจอนี่ แตกต่างจากคนละคนเลยแม่งหน้าตาไม่ดีกูไม่เอาหัดไปดูแลหน้าตัวเองด้วยนะไอ้แสบ
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะเธอไปทำอะไรมาทำไมมีดถึงแทงหลังอ่ะโอ้โหนี่มันครึ่งตัวอ้าว
ไอ้สัตว์มีดกูเองมึงอะไรมึงไม่เข้าใจเหรอ
เอ้ย โอ้นี่มันอะไรเหรอเนี่ยนี่มัน Jason voorhees ในตำนานนี่หวะ
สัตว์เอ้ยแม่งหลอกกูเดี๋ยวมึงจะได้โดนดีสักครั้งเถอะมึงเนี่ยฮะ
โอ้นี่มันเป็น ตัวจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงได้โดนกูแน่
ใช่ถ้านายเป็นตัวจริงนายลองฆ่าฉันให้ดูสิ
ไอ้เหี้ยพูดมากน่ารำคาญบิดคอแม่ง
อีเชี่ยชิบหายแล้วไง
โอ้หวัดดีแก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงจะวิ่งหนีไปไหนมึงจะไปไหนกูผัวมึงไอ้สัตว์อีเมียทรยศไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วไง หนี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 
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมีใครอยู่ไหมเนี่ยช่วยกูด้วยไอ้สัตว์
มึงเลี้ยงหาใคร ช่วยมึงก็ไม่มีใครช่วยมึงหรอก
ห้องอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเมียเหลวมึงแอบหนีมาเต้นในผับแบบไม่ชวนกูเลยเหรอ
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูไม่ได้ตั้งใจแอบมาเต้นไอ้สัสช่วยกูด้วยกูไม่ได้ตั้งใจแอบมาเต้นไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
กูไม่เชื่อหรอกมึงไม่ได้ตั้งใจแอบมาเต้นนะกูเห็นมึงวิ่งมาจะๆเลย
โอ้ หายไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่เอง อยู่ไหน ประตู
นี่กูอยู่นี่ เป็น Slender Man เว้ย นี่
ไอ้เหี้ยยกโทษให้กูด้วยกูไม่ได้ตั้งใจแอบหนีมาเต้นไอ้สัสเอาไปหายไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ อยู่ไหน ไหน อย่าลีโลและลีลากูจะหนีแล้วไอ้สัตว์หาประตูประตูประตู
นี่ประตูมึงไม่ต้องออกนี่มึงมาเจอกับกูก่อนอีเมียทรยศมึงแอบหนีมาเต้นโดยไม่ชวนกูไอสัตว์มึงต้องโดนแบบนี้
โอ๊ย เหี้ย ยังไม่ได้ทันหาเลยมึงมาบีบคอกูแล้วไอ้สัตว์ ช่วยกูด้วยไอ้สัตว์ ช่วยด้วยแค่บีบคอกูก็ตายแล้วเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงหยุดพูดมึงหุบปากมึงไปเลยนะปากมันก็เหม็นเหม็นไอสัตว์
กูตายแล้วไอ้เหี้ย มึงยังจะบีบให้กูลอยอีกเหรอไอ้สัตว์
โอ้ ยไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
มึง บีบคอมึงแบบเนี้ยแหละไอสัตว์อีเมียทรยศกูจะไม่ฆ่ามึงแบบรุนแรงโอเค
พ่อมึงตายเลยไอ้สัตว์
อ่ะตายหาละ พอมึงตายกูก็ปล่อยมึงแบบนี้เดี๋ยวคอยนะ นี่แน่ ไอสัตว์เพลงดับ
เฮ้ยไอสัตว์ มึงฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าพ่อเจ้าไม่ฆ่าเจ้าไปเลยนะ มึงรู้จักไอ้ดำนักมวยไหมนี่ลีลากูเด็ดใช่ไหมล่ะนี่มึงคอยดูนะมึงเก่งใช่ไหมฮะเจสันมึง
ลาดิแม่โอ๊ย โอ๊ย
เก่งใช่ไหมเจสันฮะเก่งเหรอ
มึงทำอะไรมึงเนี่ย เอา
เก่งเหรอสัตว์ทำไมมันอึดจังวะไอ้เหี้ยมึงคืออึดแท้ไอ้สัตว์
เอา เอา ทำอะไรเนี่ย เอา เอา เอา
อย่างน้อยมึงก็ได้ตกตึกอ่ะมึงถอยไปเรื่อยๆมึงถอยไปเรื่อยๆมึงถอยไปหมัดกูแรง
เอา โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บนะมึง
หมัดไอ้ดำอย่างกูเนี่ย
โอ๊ยมึงต่อยกูไอสัตว์แต่มันไม่สะทกสะท้านอ่ะ
หมัดกู หมัดกู กูต่อยหน้ามึง
มันรู้สึกคันๆอ่ะโอ๊ย
แล้วกูก็
อีกอย่างกูมีหน้ากากโอ๊ย
ต่อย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 ท้องน้อย
มึงเลิกต่อยแล้วมาต่อยท้องกูเนี่ยนะ
ต่อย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 ไอ้สัตว์เจ็บมือใช่ไหม
ไอสัตว์โอ๊ย
ทำไมตัวมันเจ็บขนาดนี้โอ้ยโอ้ยปวดมือเจ็บไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตัวไม่แข็งพ่อมึงเป็นคนเหล็กเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไร ตัวกูแข็ง พ่อกูเป็นคนเหล็ก โอ๊ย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 ไอสัตว์เย็ดโด
โอ้ครั้งที่แล้วพ่อก็เป็นคนไรเดอร์ทำไมพ่อเป็นคนเหล็กวะไอ้เหี้ยเอ้ย
พ่อมึงตาย ต่อยกูนั่น นั่นแล้วก็เซ
เนี่ยไอ้สัตว์
ต่อยกูแล้วก็เซ
เออไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
ต่อยเกแล้วก็สู้ ต่อยกูแล้วก็เซ
กูเหนื่อย กูเหนื่อยไอ้สัตว์
นี่โอ้โอเคโอเคมึงต่อยเข้ามาเลยอะ
กูเหนื่อย กูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ต่อยเข้ามา แน่จริงมึงต่อยเข้ามาเลย
กูไม่ไหวแล้ว
ต่อยเข้ามาโอเค
ไอ้สัตว์ เหนื่อย เหนื่อย
นั่นมึงต่อยกูเลยแบบนี้โอเคเยี่ยม
มึง ตัวมึงแข็งจริงเบย
ต่อยกูแบบนี้แหละ
กูเหนื่อยไอ้สัตว์เอ้ย กูเหนื่อยไอ้เหี้ยมือกูเป็นเลือดหมดแล้วเนี่ย
เยี่ยมเลย อ้าวอ้าวมึงเล่นอะไรเนี่ยฮะมึงไปตบยุงต่อหน้ากูทำไม
ชกไม่โดน
ต่อยไม่โดนอีกเลย
เออ กูชนะแล้ว
ใช่ก็กูชนะไงมึงคิดว่ากูไม่ชนะเลยไอ้สัตว์นี่มานี่เลย
ไอ้สัส สุดยอดเลยมึงอะแข็งชิบหาย
ในฐานะที่มึงคิดว่ากูไม่ชนะมึงโดนอย่างนี้ ถึงกูเป็นเจสันแต่กูรักษาความสะอาดนะครับผม ขยะเรียบร้อย
เฮ้ยนี่ไงบีบอกว่าอย่างเท่เลยเอ๊ะไอสัตว์นั่นตัวอะไรเฮ้ย
ตัวเหี้ย
เอ้ยไข่แตกเลย
Hey kid, do I